ATOMY สินค้าแบรนด์เกาหลีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะคะ พี่ณัฏฐ์ก่อนที่จะมาทำธุรกิจ ATOMY ก็คือเป็นช่างเสริมสวยมาก่อนค่ะ และปัจจุบันเป็นตัวแทนการประกันชีวิต และก็ทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ณัฏฐ์ได้เข้ามาร่วมเป็น partner กับบริษัท ATOMY ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่ สัญชาติประเทศเกาหลีใต้ ชื่อว่า ATOMY Thailand ปัจจุบัน ATOMY Thailand นะคะเข้ามาเปิดในประเทศไทยก็ ห้า ปีแล้วค่ะ และเปิดสาขาที่ต่างประเทศถึง สิบสอง ปี และขยายสาขาไปถึง ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ATOMY ในประเทศไทยนะคะก็มี สินค้าในแอป ATOMY และก็ในเว็บไซต์ประมาณเกือบร้อยกว่ารายการที่ทยอยเข้ามาค่ะ และที่สาขา เว็บไซต์ของต่างประเทศก็มีเป็นพันกว่ารายการเลยทีเดียวค่ะ สินค้าของ ATOMY มีกลุ่มอุปโภคบริโภคเป็นสินค้าของใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพแล้วก็ความงาม แล้วก็มีสินค้าที่หลากหลาย ซึ่งเป็นงานวิจัยของสถาบันพลังงานปรมาณูประเทศเกาหลีใต้ เป็นผู้ทำการวิจัย และมีโรงงานที่ผลิตเป็นโรงงานเดียวกันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ ที่ชื่อว่าบริษัทโคมาค่ะ ยังมีสาขาที่ Korea แล้วก็สาขาที่อเมริกาด้วย และณวันนี้ค่ะ พี่ณัฏฐ์ตัดสินใจเข้ามาร่วมเป็น partner กับบริษัท ATOMY วันนี้ค่ะ เพราะว่า เป็นคนหนึ่งที่เห็นว่าสินค้าบริษัท ATOMY เป็นสินค้าที่มีคุณภาพระดับเกรดพรีเมียมค่ะ แต่ต้องขอบอกว่าราคาถูกมากๆเลย และทุกคนสามารถซื้อกินซื้อใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ที่ทุกคนเห็นสินค้าอยู่ด้านหน้าพี่ณัฏฐ์นี้นะคะ ก็เป็นสินค้าส่วนหนึ่งที่อยู่ที่บริษัท ATOMY นะคะ อยู่ที่สุขุมวิทซอย สิบเก้า ค่ะ หากเพื่อนๆทุกคนที่เข้าไปเยี่ยมนะคะ บริษัทก็จะได้เข้าไปทดลองสินค้า และก็จะได้เห็นสินค้าหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ สินค้าทุกตัวนะคะ ต้องขอบอกว่าเป็นสินค้าที่แอบสูตมากๆเลย แล้วก็ราคาที่ทุกคนจับต้องได้ เรียกได้ว่า ประหยัดจริงๆนะคะ และส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้ที่ณัฏฐ์ตัดสินใจเข้ามาร่วมทำธุรกิจ เพราะว่าในเรื่องสินค้าที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ ที่ทุกคนจะต้องใช้ และมีการใช้ดีแล้วก็บอกต่อได้ ซึ่งวันนี้ค่ะ พี่ณัฏฐ์ก็อยากจะแบ่งปันถึงกับ รายละเอียดของบริษัท ATOMY ดังนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ที่ซื้อกินซื้อใช้กับสินค้าในส่วนของแอปอื่นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเราจะต้องเข้าไปซื้อสินค้าไม่ว่า ในเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าซื้อในออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์อยู่แล้วค่ะ ต่างวันนี้ถ้าเกิดว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเรานะคะเข้ามาใช้สินค้าในแพลตฟอร์มของ Atomy ค่ะ และทุกคนได้กลับไปเป็นคะแนนเป็น cashback นะคะ กลับไปเปลี่ยนเป็นเงินให้กับพวกเราค่ะ หากวันนี้เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นกับธุรกิจ Atomy อย่างไรนะคะ พี่ณัฏฐ์นะคะ ทักเข้ามาได้เลยใน inbox นะคะ หรือว่าเพิ่ม ไลน์ แอปเขียวของพี่ณัฏฐ์มาได้เลยนะคะ และพี่ณัฏฐ์ก็จะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆนะคะ และกดเข้ามาดูข้อมูลรายละเอียดนะคะ พี่ณัฏฐ์ก็จะมี ไลน์ ส่งไปให้กับเพื่อนๆนะคะ และซึ่งวันนี้ซึ่งพี่ณัฏฐ์คิดว่าการทำธุรกิจ Atomy เป็นการเริ่มต้นที่ง่ายมากสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสที่ยังไม่รู้จักนะคะ เพราะว่า เรานะคะเปิดรับผู้บริโภคและก็ใครที่สนใจทำธุรกิจก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจได้ด้วยการดาวน์โหลดแอป Atomy Mobile เพียงง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ และวิธีการต่างๆในการแชร์ลิงก์หรือวิธีการเข้าไปสมัครนะคะ ในระบบของ Easy Service นั้นพี่ณัฏฐ์จะบอกวิธีการให้กับเพื่อนๆเองนะคะ เพียงวันนี้เพื่อนๆเปิดใจค่ะ ว่าอยากจะได้ทดลองใช้สินค้าดีๆมีคุณภาพระดับเกรดพรีเมียมนะคะ แต่ราคาเรียกได้ว่าถูกแล้วก็ประหยัดย่อมเยามากนะคะ หากใครฟังพี่ณัฏฐ์แล้ววันนี้ต้องการจะมาเป็นสมาชิกหรือว่าต้องการเป็น user Atomy สามารถทักพี่ณัฏฐ์มาได้เลยหรือเพิ่มไปที่ ไลน์ แอปเขียวได้เลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะที่เพจพี่ณัฏฐ์ Atomy สินค้าแบรนด์เกาหลีด้วยนะคะ หรือว่า Facebook ณัฐสุดาลาภเวทีได้นะคะ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ก็ใช้ดีบอกต่อนะคะ และเราก็ยังสามารถทำธุรกิจได้ด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ